สวัสดีครับคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมนะครับมาชมเกมการแข่งขันกองสลากพลัส เอ็มเอช นครศรีซิตี้เจ้าแห่งนักษัตรนะครับเจ้าบ้านอันดับ 6 ของตารางพบกับ Songkhla FC เงือกสมิลานะครับอันดับ 1 ในขณะนี้ครับ เริ่มที่จะทยอยเข้ามาเอาละเกมเริ่มขึ้นแล้วครับฝั่งทางด้านของ เอ็มเอช นครศรีซิตี้ได้ที่มาเรียวเรียวเรียวเลือกมาขวามาที่หลุยเปิดไปขวาและ 3-2 โกล โอ้โกโกโกสมศักดิ์มุสิกพันธ์ทำประตูให้กับเอ็มเอช นครศรีครับ ออกบอลสั้นๆให้กับนูนิสเดินเครื่องเหมือนกันครับแหมอยู่กลางสนามครับ เอาละยุทธพงศ์เติมขึ้นมาแล้วครับยุทธพงศ์เปิดยกมาที่จ่าเดียวคราวนี้โมงไม่ได้และสงขลายิงเรียบร้อยครับโอ้ ยังไงผู้ตัดสินน่าจะให้แล้วครับ โอ้นี่ระยะนอกกรอบของสงขลาครับเป็นหมายเลข11ครับทันพิสิทธิ์ เหมปันดันครับ ก็น่าจะวางเป้าไปที่จาเดียวเดี๋ยวดูว่ามีใครบ้าง แล้วอดิศักดิ์เปิดขอนเข้าไปจาเดียวมาจารุเดชอ้าว โอ้ มาได้ประตูครับมา เอาละ มันงงๆเหมือนกันครับแล้วบอลมันป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาแล้วบอลมันหลุดแล้วกลายเป็นว่า Songkhla FC มาได้ประตูขึ้นนำจากหมายเลข 5 ครับ ก็คืออับดุลฮาฟิดครับ FC ได้ประตูจากหมายเลข 5อับดุลฮาฟิดนิมูครับ Songkhla FC 2 เอ็มเอช นครศรีซิตี้ 1ครับ เอ็มเอสต้องเล่นบอลเร็วแล้วครับตอนนี้ทดเวลานี่ไปครบไปแล้วครับแล้ว ต้องดูว่า ยังไงเวลามันเพียงพอหรือไม่ คือในสนามนี่มันหมดไปแล้วแล้วจะลุยต่อเอาละเปิดเข้าไปไม่ได้แล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับก็เป็น Songkhla FC เอาชนะ ไปด้วย2-1ครับ